สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดนะคะ มาร้านแขกค่ะ เอ็งจะมาหาพริก คือเข้ามาวันนี้คืออลังการมากเลยนะคะ เขาจัดใหม่แล้ว <coughs> มะม่วงลูกโตๆเลยนะคะ กิโลละสองบาท เมื่อกี้ยังเห็นอ้อยด้วยนะคะ จะพาไปดูอ้อยนะคะ แต่ดูจะมาซื้อพริกนี่แหละค่ะ แต่ก็ดูเห็นทุกอย่างเลยนะคะ อืม จะมาเอาพริกไอ้ตัวนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เอาไปตำ เป็นช่วงที่อยากกินพริกเป็นบางช่วงนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อุ๊ย ไม่รู้ค่ะ ได้พริกแล้วก็เอาไปก่อนนะคะ ทำไมมันลูกเล็กๆคะ ดูนะคะ อยู่ไหนเอ่ย ราคาน้องพริกเอี้ยง ดูบาร์โค้ดก็ได้ค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ จะพาไปดูอ้อยค่ะ เห็นอ้อยนะคะ ตกใจหมดเลยค่ะ อุ๊ย พริก อันนี้พริกหยวกลูกเล็กแน่เลยนะคะ นี่นะคะ ลูกเขียวๆนะคะ เมื่อกี้จับแรงไปหน่อยนึงเหมือนเขาจะเปาะนะคะ ก็ต้องรีบหลบกันนะคะ อืม ราคาพริกอยู่ไหนเนี่ย ยังเห็นไม่ค่อยเห็นบาร์โค้ดนะคะ อันนี้ก็เป็นแปดสองกับเก้าสอง โอ้ย ทำไมบาร์โค้ดไม่เหมือนกันล่ะคะเนี่ย โอ้ จะไปหาที่ไหนเนาะ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ เจอแล้วค่ะ อือหือ อันนี้เลยค่ะ พริกหยวกบ้านเราไหมคะ ทำน้ำพริกหนุ่มกิน แซ่บค่ะ อันนี้ชอบพริกก็จะมาซื้อพริกอย่างเดียวนะคะ อันนี้เหมือนทำน้ำพริกหนุ่มดีไหมเอ่ย ว่าไปก็น่าอร่อยนะคะ ตอนนี้ยังคิดว่าคิดถูกนะคะ ที่แวะมาร้านแขกก่อน เพราะว่ามาเจอต้นหอมด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นหอมอยู่ราคานี้นะคะ ก็โอเคนะคะ จะเอาไปกำหนึ่งนะคะ ไปทำอาหารกิน จะถึงแล้วนะคะ จะพาไปดู เรื่องเอาต้นหอมก่อนนะคะ อันนี้ก็ต้นกระเทียมไงคะ อันนี้ต้นหอมนะคะ เอากำหนึ่งดีกว่านะคะ ไม่เอาตะกร้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ สองอย่าง พริกแล้วก็ต้นหอม เหมือนบ้านเราละค่ะ แต่ว่าต้นใหญ่กว่าหน่อยนึง อันนี้คือมะเขือเทศผสม อืม นะคะ มาดูเรื่อยๆนะคะ นี่ไงคะ แก้วมังกร อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะคะ คือเห็นแก้วมังกรก็ยังน่ารักเลยนะคะ ตะมุตะมิดี อันนี้มะเฟืองนะคะ ถ้าขายที่ห้างทั่วไปของที่นี่ก็ ราคาก็น่าจะอยู่เท่าๆกันนี้นะคะ ราคาเขา นี่นะคะ เสร็จแล้วก็น่าอร่อยนะคะ อ่า มังคุดเราก็มานะคะ มังคุดแพ็คละเท่านี้นะคะ อืม นี่ไงค่ะมังคุดเรา ข้าวโพดนะคะ กล้วย อันนี้มะ ม่วงอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ไม่ใช่มะไฟนะคะ เอ๊ะหรือจะใช่คะ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกค่ะข้าวโพดยังไม่เท่าไหร่นะคะ นี่นี่นี่นะคะจะพามาดู อ้อยเลยนะคะ คือเห็นแล้วก็เลยอึ้งเลยค่ะ อ้อยมายังไงคะนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดธรรมดาทั่วไปนะคะเอี้ยงมาเอาแค่สองอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่รีบออกไป นี่นะคะเดินผ่านก็คือเห็นเชอรี่ค่ะ เชอรี่กำลังจะมานะคะ กิโลละประมาณนี้ค่ะอ่าสตรอเบอรี่เบื่อแล้วค่ะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่า เดินมาฝั่งตู้แช่นะคะ จะมาดูของแช่แข็งนะคะ ก็มาเจอเหมือนกันนะคะ แผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามเหมือนกันนะคะนี่ ก็ราคาอยู่ประมาณนี้ก็มีสองแบบนะคะ แบบเล็กกับแบบห่อสีเขียวนะคะ นี่แหละค่ะ โอ้อุ๊ย เส้นขนมจีนก็มาแล้วนะคะ เขาก็ถือว่าเขาอัปเดตทันสมัยนะคะ แต่ว่า ราคานี้นะคะ แพงอยู่นะคะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่าค่ะ คิดว่าเขาน่าจะพัฒนาแบบพวกนำเข้าของเอเชียมาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้เป็นแผ่นเกี๊ยวทอดนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อุ้ยทำไมถูกจัง อันนี้กระเทียมค่ะ อุ้ยเป็นของเอเชียเยอะเหมือนกันนะคะนี่ นานๆได้เข้ามาทีนึงไม่ค่อยได้แวะ ไปดูฝั่งเนื้อดีกว่าไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวใจไก่นะคะ มันก็จะมีใช่ค่ะ มีอันนั้นเป็นตับไก่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นกึ๋นนะคะ อันนี้คือมีมานานแล้วไม่ตื่นเต้นค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ นี่ยังพยายามจะอ่านชื่อแล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เห็นเป็นอย่างนี้ แต่ไอ้ของพวกนี้บางอย่างในตู้แช่ก็คือเห็นมานานแล้วค่ะ ก็เลยไม่ตื่นเต้น ไปดูปลากันดีกว่า อันนี้ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะคะ แต่ ราคาเท่านี้ก็ไม่แพงนะคะ ตัวเบ้อเริ่มอยู่นะคะ เออเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงคะปลาที่เอี้ยงซื้อ แต่ทำไมตัวเล็กตัวน้อยจัง อุ้ยถูกกว่าอีกนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ อันนี้ปลาอะไรเอ่ย อันนี้ปลาไม่รู้ก็นี่ไงปลาทูที่ซื้อไปเป็นปลาทูสดนะคะ แล้วก็ที่เอาไปทำเองด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ อืมฮึ ดูราคาก่อนดีไหมเนาะแต่ก็ไม่อยากหิ้วค่ะ เพราะจะมาซื้ออย่างอื่น ก็ราคาห่างกันได้มากก็จะไปเอาอยู่ที่ใกล้ๆบ้านด้วยล่ะค่ะ อันนี้ที่เอี้ยงไปหาคำแปลมาน่าจะเป็นปลาสวายหรือปลาอะไรสักอย่างเลยนะคะ เขาก็หั่นมาพร้อมเลยนะคะ เป็น น่าซื้อไปนึ่งกินอยู่นะคะ อันนี้เป็นปลาอะไรเอ่ย อ๋อ ปลานิลค่ะ ปลานิลโอ้ยก็ดีนะคะ ปลานิลอย่างนี้ น่าซื้อเหมือนกันนะคะ เราออกหมดแล้วแต่ก็ไม่สวยค่ะ